ตอบตอบมันหน่อยที่ทำเป็นรัก ทำความรู้จักและทำให้ไว้ใจ ตอบตอบมันหน่อยสนุกใช่ไหมทำคนไว้ใจเกือบตายกับเสียคนหากว่าใคร เข้ามาลองยังพอจะหลบหลบหลีกกันได้ทัน แต่กับเธอฉันเดาผิด ไม่เคยจะคิดว่าเธอจะทำฉัน คิดที่แล้วแค้นสุดขีดสุดฤทธิ์สุดเดชว่าทำไมทำไมต้องทำร้ายกันอย่างนี้เพราะรักสุดขีดสุดชีวิตสุดกูก็เคยดูดูนึกว่าเป็นคนดี เลยมาตั้งนานก็เพิ่งจะรู้ลองลองคิดดูก็เลยยิ่งช้ำใจ เจอกับคำตอบที่มันเลวร้ายใจมีเท่าไรเจ็บใจเท่านั้นเลยหากว่าใคร เข้ามาหลอกยังพอจะหลบหลบหลีกกันได้ทัน แต่กับเธอฉันเดาผิด ไม่เคยจะคิดว่าเธอจะทำฉัน คิดคิดแล้วแค้นสุดขีดสุดฤทธิ์สุดเดชว่าทำไมทำไมต้องทำร้ายกันอย่างนี้เพราะรักสุดขีดสุดชีวิตสุดกูก็เคยดูดูนึกว่าเป็นคนดี หากว่าใคร เข้ามาลองยังพอจะหลบหลบหลีกกันได้ทัน แต่กับเธอ ฉันเดาผิด ไม่เคยจะคิดว่าเธอจะทำฉั คิดคิดแล้วแค้นสุดขีดสุดฤทธิ์สุดเดชว่าทำไมทำไมต้องทำร้ายกันอย่างนี้ รักสุดขีดสุดชีวิตสุดกูก็เคยดูดูนึกว่าเป็นคนดีคิดคิดแล้วแค้นสุดขีดสุดฤทธิ์สุดเดชว่าทำไมทำไมต้องทำร้ายกันอย่างนี้รักสุดขีดสุดชีวิตสุดกูก็เคยดูดูนึกว่าเป็นคนดี เรารักสุดขีดสุดชีวิตสุดกูก็เคยดูดูนึกว่าเป็นคนดี คิดคิดแค้นสุด
โอ้
อืม
อ่าไม้นี่ครับไม้นี่ครับอ่าอ่ะเกิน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 
มีใครไหมครับ ใครถือมาอีกไหม
อ่าเชิญน้องๆออกมาข้างหน้าเลยครับโอ้โหเหนื่อยไหม
มามือกีตาร์
พูดพูดใส่ไมค์
เออเหนื่อยเหนื่อยค่ะเหนื่อย
เหนื่อยเหนื่อยไหมเหนื่อยนะ ตัวเล็กโอ้ยแต่พี่ประทับใจน้องผู้หญิงเล่นเบสมากเลยอะ
Big Bare ใช่ไหมครับ
เออ Big Bare นี่ต้องมาจากคนนี้แน่
ใช่ค่ะ Big Bear
ชื่อวงมาไงครับ
ใช่เขาเป็นหัวหน้าวง
Big Bare เนี่ย
ๆถอยถอยถอยหน่อยครับถอยหน่อยฮะอ่า
มาไงครับชื่อวงเนี่ยอธิบายให้พี่ฟังหน่อย
มาจากคนนี้ ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
หน้าเหมือนหมี
หุ่นค่ะ
หน้าด้วย
ต้องเรียกว่าหุ่นหุ่นเหมือนกัน
นี่คือเรียนคณะเดียวกันใช่ไหมครับ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
คณะอะไรครับ
เรียนเอกเดียวกันหมดเลย
เรียนคณะศิลปกรรมศาสตร์ค่ะเอกดนตรีค่ะ
ดนตรีแน่นอนดูทรงแล้วเพราะหน้าอย่างนั้นเรียนหมอคงไม่ได้
อืม
ก็คงจะเป็นดนตรีแน่นอน
ใช่เพราะเขาเยอะเหลือเกินนะครับหมอเขาจะไม่ให้ไว้เขานะครับ
นะฮะ ทำวงกันนานหรือยังครับ
อ่าทำวงมานานยัง
ก็ตั้งแต่ปีหนึ่งค่ะก็อยู่ด้วยกันมาสองปีแล้ว
ตอนนี้ปี
อืม
ปีสองค่ะ
สองครับปีสองแล้ว
ค่ะ
ทำไมเลือกเล่นแนวนี้
เออ
มันมันดีอะค่ะ
มันดี
ก็ <laughs> เป็นแนวที่ชอบเล่นกันด้วยอะค่ะก็พอพอได้รวมตัวกันก็เล่นเพลงไหนก็จะมาแนวนี้ตลอดก็ไม่ไม่รู้ว่าเพราะอะไร
อืม คือนั่นหมายความว่าพอเรามีโอกาสที่จะ cover เพลงใหม่ๆหรือเพลงของศิลปินท่านอื่นอย่างเงี้ยก็คือเราก็จะเอามา rearrange ใหม่อย่างนี้แหละครับ
ใช่ค่ะ
อย่างนี้แสดงว่ามีอีกหลายเพลงสิที่ rearrange ไปแล้ว
มีอีกสองเพลง
ก็มีมีค่ะ
มีใช่ไหม
มีสองเพลง
มีเพลงแต่งเองด้วยไหมครับ
อ๋อ เออ
มีค่ะ
อืม
อ่าแล้วแล้วแล้วอยากจะถามว่า เป็นไงกับการที่มีกิจกรรมไปถึงมหาลัยอย่างเงี้ย
ค่ะก็รู้สึกดีใจมากๆค่ะที่แบบ พวกเรารวมวงกันแล้วก็ได้เล่นเวทีใหญ่ๆของแกรมมี่อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เลยรู้สึกตื่นเต้นค่ะ
อืม
นี่ก็ยังตื่นเต้นอยู่มั้งเนี่ย
เราก็ยังตื่นเต้นนะตื่นตื่นเต้นจนตัวตอนนี้หดลงไปแล้วครับ
ตื่นเต้น
ไม่ใช่น้องเขาตัวเล
ผมพยายาม
็
ผมพยายามไม่พูดนะคุณก็ไปจี้
ก น่าไม่น่ารัก
เออ
เห็นแล้วเอออยากใส่กระเป๋ากลับบ้านไป
อ๋อไม่ใช่หมากระเป๋า
แล้วเวลาทำเวลาทำงานซ้อมด้วยกันเนี่ยส่วนใหญ่ใครเป็นคนทำ arrangement ของวงนะครับ
เออใช่
มือกีตาร์ของเราเลยค่ะหัวหน้า
คุณ
อ่าอ่าเดี๋ยว
วง
Big Bare ใช่ไหมฮะ
ขอขอยืมไมค์สักตัวหนึ่งอ่าอ่าเป็นไงครับในการทำ
ทำยังไง
อืม
หาจังหวะมันๆมาก่อน แล้วก็
ครับ
หาจังหวะมาหลาย ๆ จังหวะแล้วลองมาใส่ดู แล้วก็ลองปรับดูฮะ
อ่าอันอันไมค์ติดปาก
อืม
ครับผม
ไม่ต้องเกิดอ่า
ถามถามน้องถามน้องมือเบสบ้าง
เออ
เล่นมานานหรือยังครับ
เล่นเบสมานานยัง
ก็เพิ่งเล่นค่ะหนูหนูเรียนเด็กดนตรีหนูเรียนทรอมโบนนะคะ
เป่าทรอมโบนเหรอ
อ๋อต้องให้พลสัมภาษณ์แล้วถ้างั้น
แล้วทำไมถึงมาเล่นเบสอ่ะเออ
ก็อยากลองเล่น
เพื่อนบอกเฮ้ยเธอมาช่วยเราหน่อยเราขาดมือเบส <laughs> อย่างนี้ป่ะ
ใช่ค่ะ อยากลองเล่นก็เลยแบบให้เพื่อนสร้างวงขึ้นมาหนูก็มาเล่นเบสด้วยค่ะอยากรวมวง
อ๋อ
เพิ่งถามเขานี่เบสก็เพิ่งซื้อเลย
ใช่ได้ผมกำลังจะถามว่าอ้าวแล้วทีเนี้ยเรื่องของทรอมโบนกับการที่มาเล่นเบสแบบเนี้ยความแตกต่างมันคนละเรื่องเลยนะ
ค่ะ
โน้ตอาจจะอ่านคีย์เดียวกันใช่ไหมกุญแจเดียวกัน
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแจสแจฟา
กุญแจฟาอ่ะงงแล้วงงแล้ว
ชอบชอบไหนมากกว่ากัน
<laughs> ชอบ หนูชอบเบสมากกว่าทรอมโบน
เอาแล้ว
อ๋อแล้วเดี๋ยวมีย้ายมีย้ายเอกแน่ๆนะครับ
มีย้ายมีย้ายโอเค
แล้วเป็นไงมาเล่นเบสกับวงล็อกขนาดเนี้ยพี่เห็นยืนเล่นแบบ นิ้วเร็วนิดเดียวเองอ่ะปกติพี่เห็นมือเบสเขามือกันแบบบึ้มๆหมดเลยนะ
อืม
อืม
เหนื่อยไหมเวลาเล่นแล้วฝึก
เมื่อยค่ะแบบนานๆก็ล้ายังไม่ค่อยฝึกบ่อยค่ะ
อ๋อนะครับอ่ะอยากให้น้องๆวง Big Bare เนี่ยฝากถึง Facebook หรืออะไรช่องทางติดต่ออะไรเงี้ยเออเอาเลยบอกเลยไปดูพวกเรา
ช่องทางติดต่อมีไหมครับเอาเลย
cover หรืออะไรเงี้ยได้ที่ไหน
ก็ส่วนใหญ่ก็ YouTube เลยค่ะพี่
มีโพสต์ไว้ใช่ไหม
มีค่ะ มีก็
search ว่าไง
search ว่าวง Big Bare เอส เอส อาร์ ยู ค่ะ
อ๋อวง Big Bare เอส เอส อาร์ ยู นะครับอ่ะก็นี่ก็เป็นอีกหนึ่งน้องๆรุ่นใหม่ที่มีความสามารถแล้วก็กล้าแสดงออกเพราะว่าในการที่เขามาเล่นใน
ค่ะ
Live at G นี่คือเล่นสดนะ
ครับ
คือเราเป็นศิลปินเราเล่นกันเองเลยตื่นเต้นเลยเนาะ
อืม
นี่น้องๆเขาโอ้โหความสามารถมากนะครับก็ยังไงก็ฝากน้องๆวง Big Bare ไว้ด้วยนะครับ
รับชมช่อง Gmm Music ได้แล้ววันนี้ที่กล่องทีวีดาวเทียม จี เอ็ม เอ็ม แซด ช่อง สามสิบสาม จานดาวเทียมระบบ C-band จาน Big โฟร์ ช่อง สี่สิบเก้า จานไดนาแซช่อง ห้าสิบสี่ พี เอส ไอ ช่อง หนึ่งเจ็ดหนึ่ง แอปพลิเคชัน จี เอ็ม เอ็ม Channel เจริญเคเบิลทีวีช่อง เจ็ดสิบหก และเคเบิลทีวีไทยทั่วประเทศ หรือสอบถามเคเบิลโอเปอเรเตอร์ที่อยู่ใกล้บ้านคุณ